รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาเจอคุณผู้ชมแล้วนะครับ สัปดาห์นี้นะครับบอกเลยว่าสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ ร้านอาหารและกิจกรรมรอคุณผู้ชมอยู่เยอะแยะมากมายเลย จะเป็นที่ไหนบ้างไปชมพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ The Diary มีดีที่เดินทางกลับมาเจอคุณผู้ชมแล้วนะครับทุกวันเสาร์แบบนี้นะครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับ ออกเที่ยวทั่วไทยกันสำหรับวันนี้นะครับเราอยู่ที่เขาใหญ่นะครับ บอกเลยว่ามีที่พักนะครับที่วิวดีมากๆ มีร้านอาหารนะครับ รวมไปถึงคาเฟ่น่ารักน่ารักด้วย แต่ว่าจะมีที่ไหนบ้างไปชมพร้อม ๆ กันเลยครับ คุณผู้ชมครับช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมนะครับมาที่อีกหนึ่งคาเฟ่นะครับบอกเลยว่าเป็นคาเฟ่ที่พื้นที่กว้างมาก และนอกจากอาหารขนมเครื่องดื่มนะครับเขามีกิจกรรมให้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับ เราอยู่ที่ Asana Cafe นะครับอยู่กับคุณคริสนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมอ่านชื่อถูกไหมคุณคริส
ถูกต้องครับผมคือจริงๆแล้วของเราเนี่ยจะอ่านชื่อไหนก็ได้เพราะว่า
อ่า อ่า
อาซาน่าจะเป็นชื่อจริงๆของเราแต่ว่าก็จะมี
เป็นแบบสไตล์อังกฤษ
ใช่ครับผม
ครับอาซาน่า
อาซาน่าอาสนะ
อาสนะแบบไทยๆ
ไทยๆก็ที่นั่งพักอะไรก็ว่าไป
ครับ ครับผม
ได้เหมือนกันซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่จะอ่านอาสนะกันซึ่งเราไม่ติดอะไรเพราะว่าความจริงความหมายดีทั้งหมดอยู่แล้วครับ
<laughs> อ่า ครับ อืม
อาซาน่าเป็นชื่อภาษาไอร์แลนด์ที่แปลว่าน้ำตกซึ่งเนื่องจากว่าในพื้นที่ของเราเนี่ยจะมีน้ำตกอยู่ข้างในนะครับผมแล้วก็พื้นที่ธรรมชาติที่อารมณ์แบบเหมือนกับสวนอุทยานหลังบ้านของเราครับผม
อา ครับ อือฮึๆ อา เรามาพูดถึงของที่อยู่ข้างหน้าดีกว่าคุณคริสเตรียมมาเยอะมากเลยตอนแรกที่เราทำมาเนี่ยตั้งใจให้เป็นคาเฟเครื่องดื่มขนม
ได้เลย ใช่ครับ
แล้วก็อาหารนี่คือเพิ่ง
จะมี ลายอาหารนี่จะมีเพิ่มเข้ามาเพราะเนื่องจากว่าลูกค้าที่ใช้พาเด็กๆน้องๆมาเขาก็
ครับ
น้องๆก็อาจจะหิวหรือว่าอะไรได้เราก็เลยเติมลายอาหารเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้แบบใช้เวลาในนี้ได้มากขึ้นนะครับผม
อืม ครับผมเดี๋ยวให้คุณคริสแนะนำพวกเครื่องดื่มก่อนแล้วกัน
โอเคได้ครับ
ครับผมวันนี้มี recommendation มาเยอะมาก
ครับผม
ให้คุณคริสแนะนำเลยแล้วกันครับ
ก็ถ้าเกิดส่วนตัวผมที่ชอบผมจะชอบSunrise อเมริกาโน่นะครับผมจะเป็นตัวท้ายสุดตรงนี้
ตัวนี้
นะครับผมก็จะให้ความสดชื่นแล้วก็มีความขม
อืม
ปลายๆเนื่องจากเป็นอเมริกาโน่อยู่แล้วแต่ว่าจะมีความเป็นน้ำส้มอยู่ด้วยเปรี้ยวทำให้สดชื่นครับผม
ครับ อื ม ครับ
Asana Blue Prawn ที่เป็นตัวหน้าสุดนะครับผม
ตัวไหนเอ่ยอันนี้
ตัวข้างหน้าสุดใช่ครับผมด้วยสีสันของเขาอะไรพวกนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับอิตาเลียนโซดานะครับผม
ครับ อืม
ด้วยสีและความหวานก็กินแล้วจะเกิดการสดชื่นในช่วงแบบว่ากลางวันเหนื่อยๆมาเงี้ยแบบว่าเราสั่งพวกนี้กินก็จะแบบสดชื่นนะครับผม
ครับ เนาะ ครับผมและที่อยู่ข้างหน้าของเรานี่คือ
อ๋อ Dirty ครับผม
อา
กาแฟ Dirty ของเราอันนี้จะเป็นตัวที่เราปั่นนมขึ้นมาเองก็รสชาติจะค่อนข้างเข้มข้นนะครับผม
ครับ ต่อขนมก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปอาหารกันนะครับ
ได้ ครับผม
ขนมนี่อันนี้คือ recommendation
แต่ตัวที่ผมว่าจะแนะนำหลักๆเลยจะเป็นตัวนี้ครับเป็นเค้กที่ค่อนข้างจะแปลกนิดนึงจะเรียกว่าเค้กปลากิมไข่เต่า เค้กที่แบบว่าเอาความเป็นไทยแล้วก็ฝรั่งมารวมกัน
อืม ครับ
นะครับผมก็จะออกมาเป็นตัวเค้กปลากิมไข่เต่านี้ซึ่งลูกเล่นของเขาที่เป็นจุดเด่นก็คือลูกลานข้างบน
อา
ซึ่งถ้าเคยกินปลากิมไข่เต่าเนี่ยมันจะมีลูกลานอยู่
อาครับ
ครับแต่นี่เราสามารถมาผสมกันและท็อปปิ้งบนหน้าข้างบนนะครับ
อ๋อ
ใช่
เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ทางร้านก็คือคิดค้นขึ้นมา
ครับผม
นะครับอะเมื่อกี้ได้คุยกับคุณคริสนะครับมาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นทั้งเมนูเครื่องดื่มเมนูขนมหวานแต่ที่ผมสังเกตได้คือคุณคริสเนี่ยชอบพูดถึงเด็กๆช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับคุณคริส
เรียกว่าตั้งแต่ตอนที่ผมมีลูกเนี่ยผมไปเที่ยวคาเฟแล้วผมรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมหลายๆคาเฟคือเขาสวยถ่ายรูปสวยแต่ว่าจุดที่ให้เด็กเล่นอะไรพวกเนี้ยรู้สึกยังไม่สุดเลยอีก
อืม อาไม่ค่อยมี
น่าจะมีแบบว่าให้เด็กขึ้นอีกนิดหนึ่งสุดให้สุดเลยให้เด็กเขามาปล่อยพลังที่นี่
ครับ ครับ
แล้วพ่อแม่ก็ใช้เวลากับที่นี่ได้
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของเนี่ยที่ครับคาเฟตรงนี้เลย
ครับผมคือเหมาะมากที่จะให้น้องๆเนี่ยมาวิ่งเล่นกัน
ใช่
เดี๋ยวเราพูดถึงกิจกรรมเลยดีกว่าคุณคริส
อ๋อครับได้
ครับผม
จะมีตัวที่เป็นรถไฟถัง
อืม
นะครับสำหรับเด็กๆจะอยู่ฝั่งนู้น
ตรงนี้ ครับ
นะครับผมก็สามารถให้เด็กๆสามารถขึ้นรถไฟถังแบบวิ่งเล่นรอบพื้นที่
อืม
ดูว่าของเรามีอะไรบ้างอะไรใหม่ๆได้ก็
ครับพายเรือปั่นเรือถีบด้วย
ครับ ก็จะมีเรือปั่นมือที่อยู่ตรงโซนใกล้เคียงกันครับจะอยู่ฝั่งนู้นอันนั้นก็จะเป็นเรือปั่นที่น้องๆหนูสามารถแบบว่าลงไปในน้ำตกของเราแล้วก็ปั่นเรือปั่นมือได้โดยที่จะมีทีมงานของเราคอยช่วยเหลือดูแล
ครับ คราวนี้มีกิจกรรมสำหรับผู้ใหญ่บ้างไหมครับคุณคริส
อ๋อมีแน่นอนครับผมก็สำหรับผู้ใหญ่เนี่ยเราจะมีเรือคายัก
ครับ อืม
ซึ่งเราจะพายใน ริมลำตะคองที่อยู่รอบๆที่ของเรานะครับผม
ครับ
จนไปถึงตรงจุดที่เป็นลานกางเต็นท์หลักของเราแล้วก็กลับมาที่นี่ได้
อา เห็นไหมคุณผู้ชมครับบอกเลยว่ามีอะไรให้ทำเยอะมาก
ใช่ครับ
ปกติเนี่ยถ้าสมมุติว่าอยู่เนี่ยก็คือถ้าทำทุกกิจกรรมเนี่ยคุณคริสว่า3 4 5ชั่วโมง อยู่ถึงเนาะ
ได้ครับบางท่านก็อยู่อาจจะเกินด้วยเพราะว่าบางท่านก็จะนอนรอลูกๆที่ทำกิจกรรมกันได้เลยตรงนี้ <chuckles> ใช่
อ๋อครับเออใช่ๆต้องบอกคุณผู้ชมนะครับด้วยความที่ที่นี่เนี่ยเปิดเป็นคาเฟแล้วก็มีกิจกรรมเยอะเพราะฉะนั้นก็จะมีมุมที่ กางเต็นท์ไว้กางผ้าใบกางร่มไว้ทำให้สามารถนอนเล่นตรงนั้นได้เลย
ใช่ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็ไม่ได้มีอากาศที่ร้อนจนเกินไป
ใช่
เราพูดถึงไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มแล้วขนมหวานแล้วมาเรามากลับมาพูดถึงอาหารกันบ้าง
อ๋อโอเคครับผม
อ่ะก่อนที่จะไปข้าวอะไรพวกนี้ appetizer ก่อนแล้วกันครับคุณคริส
ไซเซอร์อ่ะเป็นปอเปี๊ยะแฮมชีส
ครับ
ครับก็เรียกว่าใช่ก็เรียกว่าผสมความเป็นจีนอันนี้จีนแล้ว
เด็กๆชอบ
<chuckles>
อืม
จีนกับฝรั่งเข้าด้วยกันนะครับผม
ครับคริส
ก็จะมีถุงทองนะครับผม
ถุงทอง
ตัวนั้นนะครับผมแล้วก็จะเป็นปอเปี๊ยะ
ครับ
นะครับผมอันนี้ คือรูปแบบจะคล้ายๆกันแต่ว่ารสชาติข้างในจะมีความต่าง
อืม
นะครับผม
ตามแต่ละเมนู
ตามเมนูไปครับ
ครับผมอ่ะมาที่นี่ก็จะเป็นไส้อั่วน้ำพริกหนุ่ม
ไส้อั่วครับผมน้ำพริกหนุ่มอันนี้จะเป็นเมนูเด็ดของเราเหมือนกันที่
ครับ
ไส้อั่วเรานำมาจากเหนือเลยนะครับผม
อืม
ก็เลยก็ค่อนข้างสดแล้วก็แบบว่ารสชาติ original ก็จะเป็นข้าวไข่ข้นแฮมครับผม
ข้าว ครับ
ก็อันนี้ก็จะเป็นเมนูที่คุณหนูทานได้เช่นกันนะครับผมก็จะเป็นข้าวไข่ข้นทั่วๆไป
อืม
<chuckles> ที่มีอยู่
ครับ
นะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้ไส้อั่ว
เจ๋งมาก ไส้อั่วก็คือเจ้าเดียวกันสั่งมาจากเหนือ
เจ้าเดียวกันใช่ครับผม
แน่นอนอร่อยแน่นอน
เราชอบ mix ครับเอาพวกของไทยๆของฝรั่งมาผสมกันแล้วก็ออกมาเป็นเมนูใหม่ก็เนี่ยครับเป็นเมนูที่
อา
create ขึ้นมาเหมือนกันอันนี้จะเป็น หมูสามชั้นคั่วพริกเกลือ
ครับเจ๋งมากเลยนี่เป็นอีกหนึ่งคาเฟนะครับน่ารักๆนะครับที่เขาใหญ่นะครับ
นะครับผม
Asana นะครับสำหรับผู้ชมคนไหนนะครับถ้าดูรายการของเราอยู่แล้วอยากจะมาที่นี่ครับคุณคริส
ก็
มีช่องทางติดตามช่องทางการติดต่อทางไหนบ้างครับ
สามารถเข้ามาที่ Facebook Asana Cafe เขาใหญ่ได้เลยนะครับหรือว่าจะเข้าไปที่ตัว Google Map search คำว่า Asana Cafe ก็จะสามารถเด้ง map ขึ้นมาแล้วเราสามารถยิงตรงมาที่นี่ได้เลยครับผม
ครับผม
ครับผม
ฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับแนะนำเลยนะครับผมบรรยากาศดีร่มรื่นแล้วก็อาหารน่ารับประทานมากๆยังไงวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับคุณคริสนะครับที่เปิดร้านนะครับต้อนรับรายการของเรานะครับขอบคุณมากเลยครับ
ยินดีมากเลยครับผมขอบคุณมากครับ
ไงตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้าแล้วกลับมาเจอกันครับ ทานขนมอร่อยๆนะครับรวมไปถึงเครื่องดื่มสดชื่นสดชื่นกันไปแล้วนะครับช่วงหน้าไปหาอะไรอร่อยๆลงท้องกันบ้างดีกว่าจะเป็นร้านไหนนะครับเจอกันช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยบริษัทไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม ขนมอบกรอบตราโฮมี่ โฮมี่ อร่อยใครๆก็รู้
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะครับคุณผู้ชมครับช่วงนี้เราพาคุณผู้ชมนะครับมาทานอาหารกันบ้างซึ่งร้านอาหารวันนี้นะครับบอกเลยว่าอยู่ในที่พักที่ชื่อว่าคามรีสอร์ทนะครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่สันตินะครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ พี่สันติครับก่อนอื่นเลยวิวดีมากครับพี่
ครับผม
ครับตรงนี้คือเราอยู่ส่วนไหนของเขาใหญ่เหรอครับ
จะอยู่เขาเรียกว่าดงพญาเย็นนะครับ
อืม
เป็นตำบลดงพญาเย็นเทือกเขาที่เราเห็นข้างหน้านี่เป็นเทือกเขาพญาเย็นทั้งนั้น
ครับ
เราอยู่ท่ามกลางหุบเขานะครับแล้วก็มีต้นไม้ล้อมรอบนะครับมีภูเขาล้อมรอบครับ
อืม ครับ อือฮึๆก็แนะนำนะครับให้มาที่คามรีสอร์ทนะครับผมวันนี้เดี๋ยวให้พี่สันติเนี่ยแนะนำอาหารขึ้นชื่อของที่นี่เลยแล้วกัน
ครับผมได้ครับ
ครับผม
อาหารของเราจะเป็นอาหารทางสไตล์ทางใต้นะครับเป็นอาหารใต้
อืม
นะครับ
ครับ
โดยเฉพาะแกงเหลืองผัดสามเหม็น
อา
นะครับอันนี้จะเป็นหลักครับ
ทำไมถึงเน้นเอาเป็นอาหารใต้ครับในเมื่อเราอยู่เขาใหญ่พี่สันติ
เนื่องจากแม่ครัวของเราถนัด
อ๋อ
นะครับ เราเอาความถนัดของแม่ครัวเป็นหลักนะครับ
ครับอาโอเคแต่ว่าถ้าอยากจะทานอาหารไทยแบบพวกผัดกะเพราอะไรอย่างงี้มีแน่นอน
มีปกติครับปกติครับ
ครับผม แกงอันนี้แกงเหลือง
แกงเหลืองครับ
ความพิเศษของแกงเหลืองที่นี่คืออะไรครับ
แกงเหลืองถ้วยนี้นะครับ เป็นแกงเหลืองที่รสชาติจัดจ้านในย่านนี้เลยนะครับ
อืม
จะเป็นแกงเหลืองหน่อไม้ดองผสมกับ
อ๋อ
เป็นยอดมะพร้าวนะครับครับ
ยอดมะพร้าวครับอืมรสชาติก็จะจัดจ้าน
ครับ
ผัดสามเหม็นต่อ
ผัดสามเหม็นนี่ก็จะเป็นเหมือนผัดวุ้นเส้นทั่วไปนะครับแต่มันจะเป็น
ครับ
สามเหม็นนี่จะประกอบด้วยชะอม
ชะอม
สะตอแล้วก็กระเทียมโทนนะครับ
ครับ เนาะ
ครับ
ซึ่งรสชาติก็ออกจะออกมาเป็นกลมกล่อมกลมกล่อม
กลมกล่อมมากครับ
ครับผมอะมาสายเนื้อกันบ้างดีกว่านะครับใครที่ชอบทานนะครับที่อยู่ข้างหน้าของเรา
เนื้อตัวนี้จะเป็นเนื้อโคขุนนะครับ
อืมครับ
โคขุนชิ้นนี้ถ้าจะย่างแบบสบายๆนะครับเอาลงไป grill ไป sear ในเตาเฉยๆเนี่ยมันก็ใช้ประมาณ200กรัม
ครับ
นะครับ จุดเด่นของจานนี้ก็จะเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะ
อืม
ครับเป็นสูตรของที่นี่เองครับ
ทำเองเลย
ครับ
ฝั่งผมบ้างดีกว่านี่เป็นข้าวผัด
ครับข้าวผัดตัวนี้จะเป็น เขาเรียกว่าข้าวผัดกากหมู
ครับ
นะครับรสชาติกลมกล่อมมากครับเป็นสูตรเฉพาะตัวของที่นี่ครับ
ครับ อา เรียกว่านักท่องเที่ยวเนี่ยก็จะนิยม
นิยมครับ
ทานข้าวผัดหมูนี้นะครับมาที่อีกหนึ่งเมนูนะครับคุณผู้ชมครับที่บอกเลยว่าเอาใจสายของทอดกันบ้างนี่ครับพี่สันติ
ครับตัวนี้จะเป็นอาหารเรียกน้ำย่อยนะครับจะเป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลานะครับ
ครับ
จุดเด่นของจานนี้ก็เช่นกันครับคือน้ำจิ้มแจ่วนะครับรสชาติกลมกล่อมมากครับ
อืม ครับผมก็เป็นน้ำจิ้มแจ่วของสไตล์ Homemade
ครับผม
นะครับอะต่อกันด้วยกับผักบ้าง
ครับ ผัดผักตัวนี้นะครับเป็นกะหล่ำปลีทอดน้ำปลานะครับเป็น
ครับ
อาหารจานนี้จะเป็นจานขึ้นชื่อของที่นี่
อืม
นะครับลูกค้าทุกคนที่มาที่นี่จะต้องสั่ง
ครับ
ครับครับ
ความพิเศษคืออะไรทำไมถึงมัดใจ
มันเป็นสูตรเฉพาะตัวของที่นี่นะครับความหอมของน้ำปลาของ
เหรอครับรสชาติ
กลมกล่อมครับตัวนี้ครับ
ครับ มาต่อกันเลยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่พิเศษมากๆเพราะว่าเขามีอาหารป่าด้วย
ครับผม
วันนี้นะครับพี่สันติก็มานำเสนอนั่นก็คือนี่
ตัวนี้จะเป็นเนื้อเก้งนะครับเนื้อเก้งของ
ครับ
ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับผม <laughs> ครับ
นะครับตัวนี้เป็นฟาร์มนะครับจะมีฟาร์มเข้ามาส่งเนื้อสดนะครับ
อืม
ตัวนี้จะเอาใจสายดื่มนะครับ
ครับ
จัดจ้านมากครับตัวนี้ครับ
จัดจ้านมากๆนะครับผมอะพี่สันติ
ตัวนี้จะเป็น เครื่องแกงเฉพาะตัวของทางใต้นะครับซึ่งแม่ครัวจะเป็นคนทำเองนะครับ
อืม ครับผมแล้วพวกผักที่ใส่เข้าไปที่เป็นฝอยๆนี่คือ
เป็นสมุนไพรครับเป็นพวกใบมะกรูดครับ
อา
ครับผม
อย่างอาหารป่าของที่ครามรีสอร์ทเรามีอะไรบ้างครับ
อาหารของเราจะมีหมูป่าผัดเผ็ดนะครับ
อืม
เก้งผัดเผ็ดเป็นนกกระจอกเทศพริกไทยดำ
อา
นะครับ
ครับผมโอเคนี่นะครับก็ถือว่าเป็นอาหารคาวนะครับที่ทางคามรีสอร์ทนะครับอยากจะนำเสนอให้กับคุณผู้ชมนะครับได้ดูกันนะครับปิดท้ายกันด้วยขนมหวานบ้างดีกว่าวางอยู่บนโต๊ะตอนแรกผมก็อยากจะสงสัยมากว่าคืออะไร
ครับ ตัวนี้จะเป็นไอศกรีมทอดนะครับ ไอศกรีมทอดข้างในเนี่ยเราสามารถเลือกรสชาติได้นะครับจะเป็นช็อกโกแลตวานิลากะทิได้หมดนะครับ
ครับ
จะถูกห่อหุ้มด้วยขนมปังนะครับชุบเกล็ดขนมปังแล้วไปทอดนะครับ
อืม ครับผมแนะนำเลยนะครับบอกเลยว่าที่นี่นะครับอาหารน่ารับประทานมากๆรวมไปถึงวิวที่180องศา
ครับ
ลมที่พัดมานี่บอกเลยว่าเหมาะมากแก่การพักผ่อน
ครับผม
นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับเพราะว่าช่วงหน้าพี่สันติยังอยู่กับเรา
ครับ
แล้วพี่สันติจะพาเราไปรู้จักกับที่พักคามรีสอร์ท
ครับผม
สำหรับสายธรรมชาตินะครับผมแนะนำเลยห้ามเปลี่ยนช่องนะครับเพราะว่าช่วงหน้าพี่สันติจะพาเรามาเที่ยวที่คามรีสอร์ทกันช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งครับ ทานอาหารอร่อยๆกันไปแล้วนะครับช่วงหน้าไปชมที่พักของที่นี่บ้างดีกว่าห้องพักจะเป็นแบบไหนจะอลังการขนาดไหนติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย คอตโต้ สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดยคอตโต้
คอตโต้ได้สร้างคอนเทนต์ playlist ดีๆสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อกระเบื้องเลือกอย่างไร อะไรที่เหมาะกับพื้นที่คุณต้องการ Let's Tile เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือก ตอบโจทย์ใครที่กำลังซื้อกระเบื้องมองหาข้อมูลดีๆ ที่จะช่วยคุณเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องสวยงามเหมาะกับการใช้งานลองคลิกเข้ามาได้เลยครับ กลับเข้าสู่รายการ The Diary นะครับคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าช่วงนี้นะครับเรายังอยู่กับพี่สันติเช่นเคยเลย
ครับ
ซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่ที่คามรีสอร์ทนะครับเป็นรีสอร์ทที่ต้องบอกว่าวิวดีมากๆเลยนะพี่สันติ
ครับผมครับใช่ครับ
ครับ
ครับ
ที่นี่เปิดมานานหรือยังครับ
คามรีสอร์ทเราเปิดมาประมาณ15ปีนะครับ
อืม
เดิมเนี่ยมันจะเป็นสวนส้ม นะครับ
ครับ
แล้วเผอิญเรามีปัญหาเรื่องดิน
อา
นะครับทำให้ส้มไม่ออกผลผลิต
ครับ
นะครับก็เลยปรับเปลี่ยนมาเป็นรีสอร์ท
อา แล้วเป็นยังไงบ้างกระแสตอบรับหลังจากที่ตอนนั้นเราเปลี่ยนจากสวนส้มมาเป็นรีสอร์ทครับ
ลูกค้าที่เข้ามาพักที่นี่นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมาติดใจเรื่องบรรยากาศ นะครับส่วนห้องที่เราใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ย
เนาะ ครับ
จะเป็น มาอยู่กันแบบสบายๆไม่ได้เน้นความหรูหรา
อือฮึๆ
นะครับเน้นดื่มด่ำแล้วก็พักผ่อนล้วนๆนะครับ
ธรรมชาติ ครับผม
พักผ่อนจริงๆครับ
ใช่ๆต้องบอกคุณผู้ชมนะครับว่าอย่างช่วงที่แล้วที่เราคุยกันเนี่ยตรงที่ทานอาหาร ก็เห็นวิวเขาใหญ่
ครับ
นี่คือ300
180 องศาครับ
180องศาเลยนะครับอะคราวนี้มาเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องที่พักกันบ้างดีกว่าครับพี่สันติ
ครับผมครับ
ที่คามรีสอร์ทเนี่ยเรามีที่พักกี่ห้องกี่ประเภทครับ
เนื่องจากที่พักของเราเนี่ยนะฮะ ไม่ได้แบ่งเป็น type เป็นอะไรนะครับ
อืม
เราเป็นลักษณะของครอบครัว
ครับ
นะครับเน้นเป็นครอบครัวเน้นเป็นตั้งแต่2คน ยันถึงครอบครัวใหญ่
ครับ
นะครับ10คน15คน
โอ
นะครับ
้
ส่วนอีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นสำหรับพวกที่ติสต์นิดนึงเน้นธรรมชาติอย่างเดียวนะครับ
ติด ติดๆนี่คือยังไงครับ
ตัวในห้องเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของถ้ำ
อา
นะครับเป็นเหมือนตอไม้เหมือนถ้ำ
ครับ
ข้างในเนี่ยตกแต่งแบบดิบๆนะครับดิบๆเป็นปูนดิบๆเลยครับ
ดิบๆเลย ครับผมอะในเมื่อพี่สันติพูดมาแล้วห้องแบบถ้ำมีกี่ห้องครับพี่
ครับ ตรงนั้นเราจะมีอยู่ประมาณ4ห้อง
มี4 ห้องนะครับผมความพิเศษของห้องสไตล์ถ้ำนี่คืออะไรบ้างครับ
นะครับมี4ห้อง เอ่อ ข้างล่างเนี่ยมันจะเป็นห้องพักส่วนข้างบนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ terrace นะฮะขึ้นไปนั่งชิลๆชมวิวช่วงเย็นๆนะครับ
อืม ครับ
กลางค่ำกลางคืนนี่สามารถดื่มได้เลยนะครับนอนดูดาวบนนั้นได้เลยช่วงดาวตกช่วงฝนดาวตกอะไรในที่นี่จะฮอตฮิตมาก
ครับ ห้องที่2ที่พี่สันติอยากจะแนะนำเป็นห้องไหนครับ
ห้องที่2จะเป็นเหมือนห้อง superior ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับอัปเกรดขึ้นมาอีกนิดตรงนี้วิวมุมมองจะกว้างนะครับ
ครับ
แต่ละหลังที่เป็น superior ของเราเนี่ยเราจะเน้นระเบียงทุกหลัง นะครับ
อืม
สำหรับนั่งดื่มนั่งชิลกลางค่ำกลางคืนได้หมดครับ
ครับผมมีกี่หลังครับพี่
ตรงนั้นเราจะมีอยู่ประมาณ10หลัง
10หลัง
ครับ
พักได้
พักได้2คน3คนนะครับ
อา
ส่วนเป็นห้องของครอบครัว
ครับ
เราก็จะมีตั้งแต่ประมาณ12คน15คนนะครับครอบครัวใหญ่ครับ
ครับผมแต่ว่าทั้งหมดก็คือมีเพียงแค่10หลัง
10หลัง
10หลังเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าใครที่เป็นสายธรรมชาติ
ครับ ครับ
อยากจะมาดื่มด่ำกับธรรมชาตินะครับต้องรีบจองหน่อยมีอีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะถามพี่สันตินะครับผมเห็นป้ายข้างหลัง
ครับ
บอกว่ารบกวนงดใช้เสียงตอนดึกๆมีสัตว์ป่ามาเหรอพี่สันติ
ครับ เนื่องจากที่นี่เป็นเขตติดต่อกับอุทยานเพราะด้านหลังของเรานี่ก็คือติดกับรั้วของอุทยานแล้วนะครับ
ครับ อืมครับ
กลางคืนก็จะมีสัตว์ลงมาเดินบ้างโดยเฉพาะช้าง
อา
นะครับ
เคยมีน้องนี่เดินเข้ามาในรีสอร์ทไหมครับพี่สันติ
เราจะเห็นอยู่เป็นประจำนะครับ
อ๋อเป็นประจำเลยเหรอครับ
เป็นประจำครับแต่เขาจะไม่ได้มาเป็นฝูงเป็นโขลงแบบนั้นเขาจะมาแบบตัวเดียวโดดๆครับ
อุ๊ยอย่างงี้ใครที่ชอบ อา อ๋อเหมือน
เหมือนแตกฝูงออกมาครับ
ครับมาเดินเล่นแล้วก็เดินกลับ
ครับ ครับ ครับผมตรงไหนที่มีป้ายคำว่าระวังช้างป่า
ครับ อืม
ตรงนั้นแหละครับคือทางเดินของช้างนะครับ
อาพี่สันติผมว่าคุณผู้ชมเนี่ยที่ดูรายการของเรามาอยู่นะครับตอนนี้นะครับอยากจะมาที่นี่แล้ว
ครับ
อยากจะถามพี่สันติครับว่ามีช่องทางการติดตามติดต่อทางไหนบ้างครับของคามรีสอร์ทครับ
ครับของเราจะมีทาง Facebook นะครับ ติดต่อได้ที่Facebook ชื่อคามรีสอร์ทเขาใหญ่นะครับ
ครับ
อีกช่องทางหนึ่งคือทาง LINE นะครับ ใช้ชื่อเดียวกันนะครับ
ครับต้องมี at ไหมครับ
ต้องมีครับต้องมีครับครับ
ครับผม @khamresort นะครับฝากคุณผู้ชมไว้ด้วยนะครับยังไงวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับพี่สันติมากๆที่พาผมมาทานอาหารอร่อยๆ
ครับผม ครับยินดีครับยินดีครับ
แล้วก็เปิดที่พักให้ผมดูวิวเขาใหญ่แบบ โอ้โฮสวยมากๆ180องศา
ครับยินดีครับ
ขอบคุณพี่สันติมากๆเลยนะครับ
ครับผมครับครับขอบคุณครับครับ
ครับ
ครับ
และเช่นเคยนะครับเราก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนรายการของเราด้วยนะครับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนคอตโต้อิฐมวลเบาคิวคอนและขนมอบกรอบตราโฮมี่นะครับสัปดาห์หน้านะครับเราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามกันนะครับแต่ว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยคิวคอน คอนกรีตมวลเบาประหยัดพลังงานก่อสร้างไวใส่ใจสิ่งแวดล้อม สนับสนุนโดยคอตโต้